ยังไม่เห็นมีอนาคตเลย ประเทศไหนมีความเจริญเติบโตของชาติต่ำนะประเทศอนาคตมันก็ลดลง ก็เดิมเนี่ยผมคิดว่าแบงก์ชาติ10 กว่าปีที่ผ่านมา เข้มงวดเกินไป นะฮะ แล้วก็เขาก็ไป ทำดอกเบี้ยนโยบายสูงไปจนเงินเฟ้อติดลบแล้วเขาไม่รู้ว่าเงินเฟ้อติดลบเป็นสิ่งที่ไม่ดี เพราะเงินเฟ้อติดลบแปลว่าค่าเงินคุณต้องแข็งขึ้น นะ แล้วเขาก็บางครั้งเขาเที่ยวไปพูดว่าเงินเฟ้อติดลบดีคุณซื้อไข่ซื้ออะไรได้ถูกลงแต่คุณไม่มีรายได้ฮะ คุณทำของขายคุณขาดทุนอ่ะรายได้ไม่มี แล้วในที่สุดเนี่ยนะ ไอ้เงินเฟ้อของโลกมันก็จะมากบคุณ เพราะคุณเป็นประเทศเล็กใช่ไหม แต่นี้ถ้าคุณไม่ยอมให้เงินเฟ้อเราเท่าเงินเฟ้อโลกค่าเงินคุณก็ต้องแข็งขึ้นไปเรื่อยๆมีคนเขาเขียนอยู่ในหลายที่แล้วก็บอกเอ๊ะแปลกใจประเทศก็ไม่เจริญเติบโตทำไมเงินแข็งค่าได้เหตุผลก็คือปริมาณเงินมันเพิ่มไม่เท่ากับเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะ เทียบกับฐานเงินของชาตินั้นๆอ่ะ น้อยกว่าที่อื่น ค่าเงินก็ต้องแข็งขึ้นเรื่อยๆอ่ะ อันนี้เป็นกลไกราคา คุณจะไปคิดทำไอ้นู่นแทนนี่แทนไปคิดสร้าง ขุดน้ำบ่อน้ำอะไรต่างๆไอ้นั่นมันเป็นเรื่องของภาคการผลิตเขาเรียก supply side อ่ะ ใช่ไหมแน่นอนรัฐบาลต้องทำนะ เมื่อมีภาษีมากขึ้นเรื่อยๆคุณก็ต้องทำแต่นี้ภาษีคุณจะมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเอกชนเจริญเติบโตถูกไหม วันนี้เราไปบอกเอกชนคุณเพิ่มนี่เพิ่มนั่นเพิ่มนั่นมันก็ไม่มีใครเขาทำ เพราะเขาไม่ได้กำไรพอไม่ได้กำไรก็ตลาดหุ้นก็สร้างความไม่เชื่อมั่น เพราะว่าเขาก็เห็นอยู่ว่ากำไรคุณจะต่ำแล้วยังไม่เห็นมีอนาคตเลยประเทศไหนมีความเจริญเติบโตของชาติต่ำนะประเทศ อนาคตมันก็ลดลง ประโยชน์นี้ก็คือ GDP growth ต่ำ ใช่ไหม มันก็น้อยลงครับ